สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม ผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ เอา มาดูน้องใหม่คันนี้กันหน่อยครับ อู้ โคตรใหญ่เลยพี่น้อง รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ พาชมลักษณะโดยรอบก่อนครับเดี๋ยวจะแจ้งว่าอะไรยังไง โอ้ แท็กซี่ใหญ่ครับ แท็กซี่ใหญ่กระบอกใหญ่ ดำใหญ่ ใหญ่ทุกอย่าง โอ้ เครื่องใหญ่พี่น้อง หก เอช เอช หนึ่งครับขีดหนึ่ง สองร้อยสิบครับคันนี้ ใหญ่ยันท่อครับอู้ โอ้ มีฝ่ามือนะพี่น้อง ปาโทกี่นิ้วเนี่ย คันนี้ยังโสดครับ หาคู่ครองอยู่ยังโสดนะพี่น้อง เดี๋ยวแจ้งครับรายละเอียด โอ้นี่ครับ แต่งเบาๆครับ หล่อมากหล่อมาก อิซูเดก้าครับคันนี้ยางเก้านะพี่น้อง ขอบยี่สิบครับ นี่ นี่เลย รายละเอียดครับ คัดซีนอกหกเอช เอชครับ สองหนึ่งศูนย์ ราคาตามนี้เลยครับพี่น้อง โอ้ดูเอาเลขศูนย์กี่ตัว เปิดที่เก้าแสนห้าหมื่นนะครับ รถมาจากไหนไม่ต้องบรรยายเยอะพี่น้องนี่มาจากนี่เลย ของแท้ของแท้ จัดจ้านย่านประเทศไทยอยู่แล้ว สังกัดรถอูอินตานครับคันนี้ยังไม่มีคู่ครองนะพี่น้องยังโสดยังโสด อันนี้กันชน กันชนอะไรนี่ดูครับพี่น้อง โอ้อ่านว่าอะไร ผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะเห็นบอกว่า จี อี ที ครับ โอ้ กันชนอะไรนี่โบเฟียหรือว่าซูเปอร์เกรด กันชนซูเปอร์เกรดมัน อ๋อ มารีวิวพอเป็นแนวทางนะพี่น้องเผื่อท่านใดมองหาอยู่ครับรถดำ หล่อๆแบบนี้เลยเต็มระบบ ท่อลั่น อู้ รุ่นใหญ่ครับนี่น่า น่าจะเป็นหัวสิบล้อครับหัวใหญ่มาก เพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องท่านใดสนใจมองหารถดำ สเปคแบบนี้นะครับสเปคใหญ่ยางเก้าครับ แนะนำเลยคันนี้ยังโสดครับยังไม่มีคู่ครอง ดูเครื่องครับพี่น้อง โอ้ นี่ ระหงรหัส นี่ครับ หก เค เอช หนึ่งขีดหนึ่งครับ สอง สองร้อยสิบแรงม้า โอ้ ลุยงานมาแล้วเมื่อกี้ โอ้ ลั่นดินเดือดๆนี่กระหึ่มเลยพี่น้อง ท่อวนเต็มระบบ ลั่นแปรดแปรดแปรดเลยครับคันนี้สุดยอด ชุดเกียร์ครับ เป็นเกียร์ช้าหรือเกียร์เร็วยังไงผมยังไม่ทราบนะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่เกรันเครื่องให้ฟังหรือเปล่านี่ ถังน้ำมันใหญ่ น่าจะสองร้อยลิตรนี่แหละครับนี่ถังน้ำมันนี่ เติมทีหนึ่งนี่รถเอียง <laughs> เดี๋ยวมาดูด้านท้ายครับ โอ้โหเกือบล้มเกือบล้ม กระบะใหญ่มาก ความกว้างน่าจะ สองเมตรเท่าไหร่นี่ น่าจะสองเมตรยี่สิบขึ้นนี่แหละครับพี่น้อง ความกว้างสองเมตรยี่สิบขึ้นแน่นอน ดูจากสายตาเปล่านะ ดูสะโดยรอบครับนี่ ตัวนี้เป็นยกหัว ยกหัวมอเตอร์นะพี่น้องเดี๋ยวพามาดูครับ ราคานี้น่าจะไม่แพงนะพี่น้อง ผมคิดว่าน่าจะต่อรองได้อยู่นะ ความคิดของผมนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ระบบยกหัวใช้มอเตอร์ปั่นนะพี่น้อง นี่ โอ้ยกง่ายครับยกง่ายครับไม่ต้องออกแรง ระบบเต็มเลย เดี๋ยวจะให้พี่แกสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับสักนิดหนึ่งพี่น้อง เอาเดี๋ยวให้ดูราคาอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ เจ้าเลยเจ้าเลย
เออไว้กาตองกาเนี่ยมาตะเกียบแล้วกาดีนะ การรับเจ้าเลยยุบเนี่ยมายุบเรา
อะ รอลุ้นเป็นแนวทางนะพี่น้องเผื่อท่านใดสนใจครับอิสุเดก้าคันนี้ สังกัดอูอินตาลครับรถสร้างมาจากอูอินตาลอำเภอชุมพลบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ ราคา เก้าแสนห้าหมื่น ครับตั้งไว้ สนใจมาเยี่ยมชมได้ครับ ตอนนี้รถทำงานอยู่ที่ อ่าอำเภอเมืองนะพี่น้องทำงานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นแนวทางให้ครับพี่น้องเผื่อท่านใดสนใจครับ คลิปนี้พอหอมปากหอมคอนะพี่น้อง พามาเยี่ยมชมครับอีกลักษณะหนึ่ง ของรถดำนะพี่น้องรถดำขนาดใหญ่ยางเก้า นะครับฝากด้วยครับเพื่อนๆในช่องยูทูบของผมนะครับลอโหลนรมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ